สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ตัดปลายขากันนะครับ กางเกงตัวเดิมตัวที่แล้วนะครับผมทำ ขาดเข่าเอาไว้นะครับ ขาดเข่าเอาไว้ ทีนี้กางเกงตัวนี้ขายาวมาก ก็เลยจะมาตัดปลายขา ตัดปลายขาแต่ไม่ต่อนะครับ ตัดแล้วก็ทำเป็นขุยๆเป็นแฟชั่นนะครับ จะออกมาในลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็จะประมาณตัดตาตุ่มหรือข้อเท้า ใส่กับรองเท้าผ้าใบก็สวยครับ แล้วก็จะมีอีกแบบคือแบบนี้ แต่วันนี้จะทำแบบนี้ครับ จะไม่มีจะไม่มีฉีก จะไม่มีฉีกที่ปลายขา ครับ ดูไม่ค่อยชัด นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมา ประมาณกางขากางเกงครับว่าจะตัดขึ้นมาเท่าไหร่ก็พับขึ้นมา พับขึ้นมาแบบนี้ อุปกรณ์ก็สำคัญเลยกรรไกรคมมากต้องใช้แบบคมๆจะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ จะเห็นรอยนะครับ จะเห็นรอยแล้วก็ เห็นรอยพับไว้หรือว่าถ้ามี ช็อค ช็อคที่ช่างตัดผ้าก็ใช้กันก็ก็ดีครับก็จะได้ตีเส้น ขีดเส้นตรงไว้ก่อน อันนี้ผมจะแบบตัดเลย ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ต้องนิ่งๆเลยครับ นิ่งมาก พยายามจะอย่าเอากรรไกรออกนะครับตัดก็ตัดยาวไปเลย มันจะตัดยาวไปให้ได้ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้า ถ้าตัดดีๆนิ่งๆก็จะตรง ข้างนี้ ตัดไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเกงดีๆสวยๆก็ตัดไป แต่ที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คืออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งต้องตัดให้เท่ากันกับข้างที่ตัดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็มาจับขอบกางเกง ตั้งแต่เอวลงมา ให้ตรงกันนะครับให้ตรงกัน แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าตรงกันหรือว่าตัดขึ้นมาแค่ไหนก็เอาที่ตัดแล้วเมื่อกี้ครับมาวางเทียบดูครับ ว่าวางแล้วเนี่ยปลายขาจะเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่ากันเราก็ต้องดันกางเกง ขึ้นไปอีกนิดนึง ปรับกางเกงให้แบบให้ปลายขาเท่ากัน ปลายขาเท่ากันเราก็จะรู้เลยว่าทีนี้ ตัดตำแหน่งนี้ ทีนี้ผมต้องกดไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ใช้ต้องตอนนี้ต้องตัดก่อน แบบง่ายๆครับแบบไวๆ ไม่ยาก ตัดเรียบร้อยสองชิ้น ทีนี้เวลาทำ ปลายขาก็ เอาแบบไวๆก็จะวิธี ก็คือเหมือนเดิมครับ แปรงแบบแข็งๆแปรงแข็งๆนะครับ คนท่าทองแดงนะครับอาจจะฟังยากหน่อย ก็ขูดเหมือนเดิมครับขูด ขูดก็แล้วแต่ครับขูดไปเรื่อย ขูดจนเส้นด้ายสีขาวๆออกมาแล้วก็ ก็จะเป็นขุยก็จะเหลือ ส่วนที่เป็นผ้ายีน <coughs> ที่เป็นสียีน ในส่วนสีขาวก็ ขูดให้ได้มันออกมา ได้ที่ออกมาเดี๋ยวก็ใช้มีดตัดนะครับมีดที่ใช้ตัดผ้า ก็จะได้เป็นขุยละ แล้วอีกข้างก็ทำ ทำแบบนี้นะครับทำทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งก็ทำสองฝั่ง อันนี้จะทำแบบ เร็วๆนะครับ ถ้ามีแหนบก็ <coughs> แหนบจะช่วยดึงได้ดีมากเลยครับ แหนบก็จะดึง เส้นได้พอเราดึงเสร็จเราก็มาทำเป็นขุยขุยขุยเอาแปรงมาขูด มันก็จะเป็นขุย ขุยขึ้นอีก อันนี้ไม่ได้ใช้แหนบก็ใช้แปรงกด กดตรงด้ายสีขาวแล้วก็ดันออกมา แล้วก็ขูด ก็จะออกมาลักษณะนี้มีเส้นด้าย ก็ใช้มีดตัด ตัดเส้นด้ายที่มันยาวออกมา เส้นด้ายที่ตัดแล้วก็หาที่ใส่นะครับเพราะว่าจะปลิวแล้วก็จะเป็นฝุ่นในบ้าน ตัดให้เรียบร้อยหน่อย เฉพาะสีขาวๆนะครับเฉพาะด้ายที่หลุดออกมาที่เราขูดแล้วมันหลุดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้จะเห็นชัดไหม จะ เป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้เดียวกัน แบบนี้ก็ได้นะครับครับ เดี๋ยวพอเราซัก ซักหลายๆครั้งก็จะเป็นขุยเป็นขุย แต่บางบางคนเขาก็จะ ให้ช่างตัดผ้าเขา เย็บ ได้ส่วนนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลั่นขึ้นมา มาก อีกข้างหนึ่งก็ทำ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน อันนี้ข้างที่ทำแล้ว อันนี้ข้างที่ยังไม่ทำก็ยังเป็นรอยตัดอยู่ เป็นรอยตัดอยู่นะครับ ลองทำดูกันนะครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ ต้อง ระมัดระวังในการตัดขานะครับ ระมัดระวังนะ หนึ่ง ก็คือตัดต้องตรง สอง ตัดเสร็จแล้วขาสองข้างต้องเท่ากันนะครับ ส่วนการขูดก็แล้วแต่จะขูดหรือจะดึงก็ได้แล้วแต่สไตล์ของของแต่ละคน หรือว่าจะฉีกออกมา สักเซนสองเซนก็ได้ หรือบางคนก็ จะทำเป็นเงาเงา เงาเงาเป็นลายลายด้านล่างของขา เหมือนจะขาดแต่ยังไม่ขาดนะครับ แต่ว่าเป็นรอยขูด เป็นรอยขูด เป็นลายลายก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องการตัดปลายขาแบบง่ายๆ แล้วก็ขูด ง่ายๆ ใช้เวลา ข้างหนึ่งก็ทำไวๆก็ ห้านาทีก็เสร็จ สิบนาทีก็ ใส่ ไปเที่ยวได้แล้ว ครับ แค่นี้นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรก็จะ มาแนะนำกัน ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ